สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของมหาสติปัฏฐาน หรือสติปัฏฐานสี่ซึ่ง พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นเอกายมัคโควิสุทธิยา เรา อยากจะพูด ช้าๆไปทีละขั้นตอน แต่ว่า คือพอเป็นเรื่องของว่ากายในกายก็อยากจะให้จบกายในกายไปซะ ตอนหนึ่ง จิตในจิต ก็อยากให้จบไปซะตอนหนึ่ง เวทนาในเวทนาก็อยากให้จบไปซะตอนหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะยาวไปสักหน่อยหนึ่ง แต่อยากจะไม่อยากให้ขาดตอน แล้วอยากจะให้มีความรู้ในองค์ธรรมเนี่ยคลุมไป แล้วก็ จากนั้นแล้วเราก็ค่อยๆมาพิจารณาในรายละเอียดปลีกย่อยกัน อีก มันน่าจะดีกว่า เพราะว่าแม่ชีเนี่ยเป็นคนที่ว่าเวลาเรียนรู้อะไรถ้ารู้ครึ่งครึ่งกลางๆรู้ให้ติดตามเนี่ยมันไม่อยากติดตาม แต่ถ้า จะเรียนรู้อะไรเนี่ยก็ต้องเรียน curriculum คือ คือต้อง รู้จัก หลักสูตร ว่ามีจุดมุ่งหมายอะไร แล้วทำอย่างไร มีกี่บทอะไรบ้างทำไปเพื่ออะไรและผลที่ได้เป็นอย่างไร คือถ้าถ้าเรารู้อย่างเงี้ยโดยรอบเนี่ย มันก็มีแรงขับมีแรงผลักดันที่จะให้ ดำเนินต่อไปคือตั้งอกตั้งใจปฏิบัติเพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางแต่ถ้าเรียนรู้โดยไม่มีแผนที่ ไม่มีจุดหมายปลายทางรู้ไปเถอะรู้ไปเถอะแล้วดีเอง มันไม่ใช่เพราะว่าตลอดห้าสิบกว่าปีที่แม่ชีเนี่ยเจริญ สมาธิมาตลอดเนี่ย มันไม่ได้อะไรเลยแต่มันไปได้เอาตอนที่ว่าเรามาปฏิบัติแล้วเราก็ มาแยกมาแยะมาทำมาวิจยะว่า ทำอันไหนที่เหมาะสมกับตัวเราณบัดนั้นในบัดนั้นทำไป ทำอันไหนที่ยังไม่เหมาะสมวางไว้ก่อน บางครั้งมันอาจจะเหมาะสมในกาลภายภาคหน้าก็ได้ จากนั้น เมื่อเราปฏิบัติจนกระทั่งรู้ซึ้งรู้แจ้งถึงความทุกข์ พอเห็นทุกข์ก็เห็นธรรมนี่มันใช่เลยเพราะว่ามันเห็นธรรมอันนึงเลยคือกฎแห่งกรรม อ๋อ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีเหตุปัจจัยไม่มีเหตุปัจจัยไม่เป็นเช่นนั้นหรอก จากนั้น ก็ตั้ง จิตไว้เลยว่า โอเค เราจะไม่เบียดเบียนชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิตตนเองหรือชีวิตอื่น มันจะเป็นการตัดกรรมตัดวิบากไปได้ข้อหนึ่ง แล้วเมื่อเราตัดวิบากไปได้เนี่ย เราก็ตั้งหน้าตั้งตา อะไรเกิดขึ้นกับเรา มันมีเหตุมีปัจจัยทั้งนั้น มาทวง มาชด ให้เราชดใช้ ก้มหน้าก้มตา ชดใช้ไปซะ อย่าได้ปริปาก และก็อย่าได้บอกว่ามันยากนะ เพราะว่าถ้าไม่มีก้าวแรกจะไม่มีก้าวต่อๆไปหรอก วันนี้เรามาคุยกัน เอ่อ เรื่อง จิตในจิต จน จนจบทางทฤษฎีกัน แล้ว ต่อไป คือเรา เรา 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 ตอนนี้เรากำลังเหมือนกับศึกษาทฤษฎี แต่ต่อไปต่อไปเราก็จะนำสิ่งนี้มาปฏิบัติ เราก็จะคุยกันในรายละเอียดของว่า เออ ปฏิบัติแล้ว ออกมายังไง ผลเป็นยังไง อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเข้า องค์ธรรมที่สาม ของ มหาสติปัฏฐานนะคะ สาม ฝึกมีสติพิจารณาจิต เพื่อให้รู้แจ้งชัดตามความเป็นจริงในเรื่องของจิต จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ให้ท่านฝึกพิจารณาจิตใจของตนเอง เพื่อให้รู้แจ้งชัดตามความเป็นจริง อันนี้แหละคือกำลังทำวิปัสสนาอยู่ค่ะ ในธรรมชาติของจิตใจว่าจิตใจนี้มีองค์ประกอบอะไรบ้าง จิตใจแบบไหนที่เป็นกุศล แบบไหนที่เป็นอกุศล และความเป็นไตรลักษณ์ของจิตใจโดยใช้ประสบการณ์ตรงของตนเอง จิตที่เป็นกุศลอกุศลคือจิตที่ไม่บริสุทธิ์ผ่องใส มีความทุกข์และมีการเบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่นและขาดการควบคุมด้วยสติปัญญาทางธรรม คือขาด ขาดวิชาที่จะมาควบคุม ขาดปัญญาขาดวิชา จึงเกิดอวิชชาขึ้น จิตใจที่เป็นกุศลคือจิตใจที่มีความบริสุทธิ์ผ่องใส มีความสุขสงบ ไม่มีความทุกข์ ไม่มีการเบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่น มีวิชา ให้ท่านพิจารณาฝึกจิตใจตามหัวข้อดังต่อไปนี้ สามจุดหนึ่ง พิจารณาจิตใจที่มีความโลภ มีราคะ ท่านควรทบทวนเรื่องความโลภโกรธหลงซึ่งมีรายละเอียดเรื่องกิเลสอยู่ในหนังสือเล่มนี้ ให้ท่านฝึกพิจารณาจิตใจของตนเองว่า ขณะที่จิตใจกำลังมีความทะยานอยาก อยากที่จะเสพข้อมูลทางตา หู จมูก ลิ้น กาย มีกามราคะ เพราะคิดด้วยกิเลส จึงทำให้เกิดความรู้สึกเป็นทุกข์จนกว่าจะได้เสพ และขณะกำลังเสพอยู่นั้นจะรู้สึกว่ามีความสุข เพราะขณะนั้นความทุกข์กำลังลดลงหรือดับไป การมีความทะยานอยากที่จะให้ได้มาตามความโลภทำให้เกิดการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นได้เช่น อยากเต้นรำมากๆเลยอันนี้คือมีตัณหาละ เมื่อได้เต้นรำก็เต้นมากจนดึกร่างกายก็พักผ่อนไม่เพียงพอทำให้เกิดการเบียดเบียนร่างกายตนเองขณะเดียวกัน ถ้ามีรายจ่ายมากก็จะเป็นการเบียดเบียนทรัพย์สินของตนเองหรือของครอบครัวได้ ครั้นอยากที่จะไปเต้นรำอีก ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเกิดความทุกข์มาก และอาจจะหาทางออกด้วยการเบียดเบียนหรือทำร้ายผู้อื่นเพื่อให้ได้ค่าใช้จ่ายตามที่ต้องการซึ่งเกิดเพราะขาดการควบคุมด้วยสติปัญญาทางธรรม เนี่ยคือเกิดจากอวิชชา จิตที่มีความโลภเป็นอกุศลจิต สามจุดสอง พิจารณาจิตใจที่ไม่มีความโลภไม่มีราคะ ให้ท่านพิจารณาจิตใจตนเองว่าขณะที่ไม่มีความโลภจะไม่มีความทะยานอยากที่จะเสพ ทางตา ทางหูจมูกลิ้นกายคงจะมีความทะยานอยากที่เหมาะพอเหมาะพอควรชีวิตก็จะไม่มีความทุกข์เพราะความคิดถูกควบคุมด้วยสติปัญญาทางธรรมคือมีวิชา จิตใจที่ไม่มีความโลภเป็นกุศลจิต สามจุดสาม พิจารณาจิตใจที่มีความโกรธคือโทสะ ให้ท่านฝึกพิจารณาจิตใจตนเองว่าขณะที่คิดด้วยความโกรธจิตใจจะมีความทุกข์ จิตใจที่กำลังโกรธอาจจะเกิดการเบียดเบียนตนเองเช่น มีความเครียดกังวลนอนดึก พักผ่อนไม่เพียงพอเป็นต้นหรือเบียดเบียนผู้อื่นด้วยการทำร้ายทางร่างกายทางวาจาเพราะขาดขาดการควบคุมทางสติปัญญาทางธรรม เรียกว่ามีอวิชชาอยู่เต็มที่จิตที่มีความโกรธเป็นอกุศลจิต สามจุดสี่ พิจารณาจิตใจที่ไม่มีความโกรธคือไม่มีโทสะ ให้ท่านฝึกพิจารณาจิตใจตนเองว่า ขณะที่ไม่คิดด้วยความโกรธจิตใจก็จะมีความบริสุทธิ์ผ่องใสและไม่มีความทุกข์จิตใจที่ไม่มีความโกรธเป็นกุศลจิต สามจุดห้า พิจารณาจิตใจที่มีความหลงคือมีโมหะ ให้ท่านพิจารณาจิตใจตนเองว่าขณะที่ไม่มีข้อมูลด้านอริยสัจสี่ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอย่างถูกต้องและครบถ้วนอยู่ในความจำก็จะไม่สามารถควบคุมความคิดให้บริสุทธิ์ผ่องใสได้แต่จะเกิดการคิดและการกระทำต่างๆด้วยกิเลสที่เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่นอันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ จิตใจที่ไม่มีความจิตใจที่มีความหลง เป็นอกุศลจิต สามจุดหก พิจารณาจิตใจที่ไม่มีความหลงไม่มีโมหะ ให้ท่านพิจารณาจิตใจตนเองว่าในขณะที่มีมีข้อมูลด้านอริยสัจสี่ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอย่างถูกต้องและครบถ้วนตามสมควร มีวิชาบ้างแล้วอยู่ในความจำท่านก็จะสามารถรู้เห็นและควบคุมความคิดให้เป็นไปตามมรรคมีองค์แปดได้ตามสมควรเช่นกัน ขณะที่ มีสติรู้เห็นและควบคุมจิตใจไม่ให้คิดด้วยกิเลสอยู่นั้น จะเป็นภาวะที่จิตใจปราศจากการครอบงำด้วยความหลง และกำลังใช้ข้อมูลด้านสติปัญญาทางธรรมในการควบคุมความคิดและจิตใจของท่านนั้น จิตใจของท่านในขณะนั้นก็จะมีความบริสุทธิ์ผ่องใส จิตใจที่ไม่มีความหลงก็เป็นอกุศล ก็เป็นกุศลจิต สามจุดเจ็ด พิจารณาจิตใจที่มีความหดหู่ ให้ท่านฝึกพิจารณาจิตใจตนเองว่าขณะมีความหดหู่อยู่นั้นเป็นภาวะที่มีความทุกข์ อาจจะมีความขุ่นมัว ซึมเศร้า ท้อแท้ เบื่อหน่ายร่วมอยู่ด้วย เพราะมีสาเหตุมาจากความคิดที่เป็นกิเลส จิตใจที่หดหู่จากความคิดที่เป็นกิเลสอาจจะเกิดการเบียดเบียนตนเองได้โดยง่าย เช่น เบื่อการดูแลตนเอง เบื่ออาหาร เบื่องาน เบื่อชีวิต เบื่อสังคม เบื่อการทำความดีเป็นต้น ขณะที่ร่างกายเจ็บป่วยมาก จิตใจก็มักจะหดหู่ร่วมด้วย เพราะธรรมชาติของสมองเป็นเช่นนั้นเอง ความหดหู่ทางจิตใจ เพราะเกิดการเจ็บป่วยเป็นธรรมชาติของสมองไม่เกี่ยวข้องกับความคิด จึงไม่ใช่จิตหดหู่ในพระพุทธศาสนา จิตใจที่หดหู่ ในหัวข้อนี้หมายถึงจิตใจในขณะที่คิดด้วยกิเลสเท่านั้น จิตใจที่มีความหดหู่เป็นอกุศลจิต สามจุดแปด พิจารณาจิตใจที่มีความคิดฟุ้งซ่าน ให้ท่านพิจารณาจิตใจตนเองว่าความคิดฟุ้งซ่านนั้นเกิดขึ้นในขณะที่มีการเผลอสติหรือขณะที่สติมีพละกำลังลดลง ขณะที่มีการคิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานาอยู่นั้นจะไม่สามารถรู้เห็นและควบคุมความคิดที่เป็นกิเลสหรืออกุศลได้ เพราะธรรมชาติของสมองเป็นเช่นนั้นเอง ดังนั้นขณะคิดฟุ้งซ่านอาจคิดด้วยกิเลสได้ง่าย เพราะเป็นภาวะที่มีอวิชชาครอบงำจิตใจ ความคิดฟุ้งซ่านทำให้จิตใจไม่สงบ และเกิดความทุกข์ได้ในทันที ขณะที่คิดฟุ้งซ่านด้วยกิเลส ถ้าปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านเป็นประจำก็จะเป็นผลให้เกิด ข้อมูลด้านกิเลสในความจำมีเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วโดยไม่รู้ตัว แล้วกลายเป็นคนมีนิสัยฟุ้งซ่านเก่ง ความจริงก็ไม่เก่งหรอก ฟุ้งซ่านนี่ไม่เก่งนะ เพราะควบคุมสติไม่อยู่ ทำงานขาดประสิทธิภาพ และอาจนอนไม่ค่อยจะหลับ จิตที่มีความคิดฟุ้งซ่านเป็นอกุศลจิต สามจุดเก้า พิจารณาจิตใจที่มีความตั้งมั่นเป็นสมาธิ จิตใหญ่ ให้ท่านฝึกพิจารณาตนเองว่าขณะที่มีสมาธิตั้งมั่นได้ตามสมควรจิตอยู่ในฌานหรือจิตใหญ่หรือ มหคตะ จะสามารถ หยุดความคิดเรื่องต่างๆได้นานเท่ากับภาวะจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในสมาธิ และขณะนั้นจะไม่มีความทุกข์เกิดขึ้น ที่ใช้คำว่าจิตใหญ่เข้าใจว่าคนในสมัยพุทธกาลนิยมการเจริญสติการเจริญสมาธิกันมาก และยกย่องว่า คนที่มี สมาธิตั้งมั่นเป็นคนเก่ง มีจิตใจที่ใหญ่ มีฤทธิ์และเป็นที่นับถือของบรรดานักปฏิบัติธรรมในสมัยนั้น จิตใจที่มีความตั้งมั่นเป็นสมาธิเป็นกุศลจิต สามจุดหนึ่งศูนย์ พิจารณาจิตใจที่ไม่มีความตั้งมั่นเป็นสมาธิ จิตไม่ใหญ่ ให้ท่านฝึกพิจารณาจิตใจตนเองว่าบางช่วงของการเจริญสมาธินั้นพบว่า สมาธิไม่ตั้งมั่น จิตไม่อยู่ในฌานหรือจิตไม่ใหญ่ จึงเผลอสติไปคิดฟุ้งซ่านในเรื่องต่างๆที่เป็นกิเลสและเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ซึ่งเป็นภาวะ ที่ไม่สามารถหยุดความคิดได้ จิตที่ไม่มีความตั้งมั่นเป็นสมาธิ เป็นอกุศลจิต สามจุดหนึ่งหนึ่ง จิตใจที่มีการใช้ข้อมูลด้านสติปัญญาทางธรรมได้ จิตมีจิตอื่นที่ยิ่งกว่า หรือจิตที่มีธรรมที่ยิ่งกว่า อันนี้ที่พระองค์เรียกว่า อธิจิตเตจะอายุโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง ให้ท่านฝึกพิจารณาจิตใจของตนเองว่ามีการใช้ข้อมูลอริยสัจสี่ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติในความจำ คือมีวิชาเนี่ยสำหรับรู้เห็นและควบคุมความคิดเพื่อการดับกิเลสและกองทุกข์ได้นั้นจัดว่า เป็นผู้มีข้อมูลทางด้านสติปัญญาทางธรรมอยู่ในจิตใจถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตตามแนวพุทธ ผู้เขียนเข้าใจว่าในสมัยพุทธกาลผู้ที่มีและใช้ข้อมูลด้านสติปัญญาทางธรรมในการดำเนินชีวิตอยู่อย่างบริสุทธิ์ได้นั้นเป็นผู้ที่มีจิตอื่นที่ยิ่งกว่า คือเหนือกว่าอธิจิตเตจะอายโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง จิตที่มีอยู่เดิม จิตที่มีอยู่เดิมคือจิตที่มีอวิชชา ต่อมามีวิชาจึงไม่คิดด้วยกิเลส ดังนั้นจิตที่ยิ่งกว่าก็คือจิตใจที่ประกอบไปด้วยสติปัญญาทางธรรมในการรู้เห็นและควบคุมความคิดไม่ให้คิดด้วยกิเลส อธิจิตเตจะอายโยโคนี่เป็น ธรรม องค์สุดท้ายเลยของ โอวาทปาติโมกข์ เป็นธรรมหนึ่งในหกข้อของโอวาทปาติโมกข์ ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง ดังนั้นจิตที่ยิ่งกว่าคือจิตที่ประกอบไปด้วยสติปัญญาทางธรรมในการรู้เห็นและควบคุมความคิดไม่ให้คิดด้วยกิเลส จิตใจที่มีและใช้ข้อมูลทางด้านสติปัญญาทางธรรมในความจำ เป็นกุศลจิต สามจุดหนึ่งสอง พิจารณาจิตใจที่ไม่มีสติปัญญาทางธรรมครองอยู่ คือจิตที่ไม่มีจิตอื่นที่ยิ่งกว่า ให้ท่านพิจารณาฝึกจิตใจตนเองของตนเองว่าถ้าจิตใจไม่มีข้อมูลทางด้านสติปัญญาทางธรรมอยู่นั้นในความจำทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ คือมีอวิชชาอยู่เต็มที่เลยอ่ะ ก็จะไม่สามารถรู้เห็นและควบคุมความคิดไม่ให้คิดด้วยกิเลสได้ ภาวะของจิตใจเช่นว่านี้เป็นภาวะของจิตใจที่มีอวิชชาครอบงำ จิตใจที่ไม่มีสติปัญญาทางธรรมครอบครองอยู่ เป็นอกุศลจิต สามจุดหนึ่งสาม ฝึกพิจารณาจิตใจที่มีความตั้งมั่น จิตใจที่ตั้งมั่นเนี่ยมีสองแบบดังนี้คือ แบบที่หนึ่งมีสมาธิตั้งมั่น คือ เจริญสมถกรรมฐานหรือเข้าฌานด้วยการมีสติอยู่กับกิจเล็กๆเพียงกิจเดียวโดยไม่คิดฟุ้งซ่าน แบบที่สองมีสติตั้งมั่นคือเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ด้วยการมีสติอยู่กับเรื่องที่กำลังตั้งใจทำอยู่จะเป็นเรื่องเดียวหรือหลายเรื่องก็ได้ พร้อมทั้งมีสติรับรู้เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เพื่อใช้เป็นข้อมูลทำกิจต่างๆที่กำลังตั้งใจกระทำอยู่และเพื่อความปลอดภัยของชีวิต โดยไม่ไปคิดฟุ้งซ่านเรื่องอื่นใด การเจริญสติมีผลต่อการดับทุกข์มากกว่าการเจริญสมาธิ เพราะการพ้นทุกข์ในชีวิตประจำวันได้ ส่วนใหญ่จะเกิดจากการเจริญสติ ส่วนน้อยนักที่จะเกิดจากการเจริญสมาธิ ให้ท่านฝึกพิจารณาจิตใจของตนเองว่าขณะที่เจริญสติโดยใช้สติปัญญาทางโลกและสติปัญญาทางธรรมควบคู่กันไปในการกระทำกิจต่างๆอยู่นั้น พอสติของท่านมีความตั้งมั่นอยู่กับกิจที่กระทำอยู่ตามสมควร ก็จะไม่คิดฟุ้งซ่านไม่คิดอกุศล การทำงานที่มีประสิทธิภาพสูง ผลงานก็จะบริสุทธิ์ มีคุณค่า เป็นผลทำให้จิตใจในขณะนั้นมีความบริสุทธิ์ผ่องใสสงบ และไม่มีความทุกข์ ในชีวิตประจำวันการมีสติตั้งมั่นอยู่ด้วยการเจริญสติอย่างเดียวไม่เพียงพอสำหรับการดับกิเลสอย่างต่อเนื่องฉะนั้น จึงต้องสลับด้วยการเจริญสมาธิวันละหลายๆครั้งเพื่อให้ร่างกายและสมองได้พักเป็นช่วงๆ เป็นผลให้ร่างกายและสมองทำงานทางโลกและทางธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ จิตใจที่มีความตั้งมั่นเป็นกุศลจิต สามจุดหนึ่งสี่ ฝึกพิจารณาจิตใจที่ไม่ตั้งมั่น ให้ท่านฝึกพิจารณาจิตใจของตนเองว่าขณะสติไม่ตั้งมั่นอยู่กับกิจที่กระทำอยู่ก็มักจะมีการเผลอสติไปคิดฟุ้งซ่านเรื่องต่างๆในขณะที่คิดฟุ้งซ่าน จะไม่สามารถรู้เห็นและควบคุมความคิดไม่ให้เป็นกิเลสได้ ครั้นเผลอสติไปคิดด้วยกิเลสการทำงานก็จะไม่มีประสิทธิภาพ ผลงานก็จะไม่บริสุทธิ์ไม่ไม่มีคุณค่า เป็นผลให้จิตใจในขณะนั้นไม่มีความบริสุทธิ์ผ่องใส ไม่สงบและเป็นทุกข์ จิตที่ไม่ตั้งมั่นเป็นอกุศลจิต สามจุดหนึ่งห้า ฝึกพิจารณาจิตใจที่หลุดพ้น จิตพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ ให้ท่านฝึกพิจารณาจิตใจตนเองว่าขณะที่หลุดพ้นจากความคิดที่เป็นกิเลส จิตใจจะมีสติและสมาธิตั้งมั่นตามสมควร โดยมีสติอยู่กับกิจที่เจตนากระทำอยู่ ไม่เผลอสติไปคิดฟุ้งซ่าน ไม่คิดด้วยกิเลส จึงเท่ากับมีความรู้และความสามารถในการรู้เห็นและควบคุมจิตใจ ให้หลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ได้ การจะหลุดพ้นได้มากน้อยเพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับความรู้ในอริยสัจสี่ คือเราจะมีวิชาสำหรับใช้ดับอวิชชาทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติว่ามีมากน้อยถูกต้องครบถ้วนและปฏิบัติธรรมได้ต่อเนื่องเพียงใด มีมากค่ะ มีถูกด้วย มีครบด้วย แต่ปฏิบัติธรรมอย่างไม่ต่อเนื่องค่ะ อันนี้สำหรับตัวแม่ชีเองนะคะ จิตใจที่จะหลุดพ้นได้อย่างต่อเนื่อง หรือจะเป็นพระอรหันต์นั้นจะต้องรู้แจ้งชัดในอริยสัจสี่อย่างถูกต้องครบถ้วนคือ มีข้อมูลอริยสัจสี่ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอยู่ในความจำพร้อมทั้งใช้ข้อมูลดังกล่าวสำหรับปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันได้อย่างต่อเนื่อง จิตใจในขณะที่หลุดพ้นเป็นกุศลจิต สามจุดหนึ่งหก ฝึกพิจารณาจิตใจที่ไม่หลุดพ้น จิตที่ยังไม่พ้นจากกิเลสและกองทุกข์ ให้ท่านฝึกพิจารณาจิตใจของตนเองว่าขณะที่มีสมาธิและสติยังไม่ตั้งมั่นพอ และมีการเผลอสติไปคิดฟุ้งซ่านด้วยกิเลสและยังมีความทุกข์อยู่นั้น เป็นเพราะความรู้ในอริยสัจสี่ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติยังไม่ถูกต้อง ไม่ครบถ้วนและไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้อย่างต่อเนื่อง ข้อสุดท้ายค่ะ คือไม่ใช่ไม่สามารถนะคะ สามารถแต่ไม่ทำขี้เกียจ คือขาดวิริยะ จึงทำให้จิตยังไม่หลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ได้อย่างต่อเนื่อง นี่แม่ชีกำลังตำหนิตัวแม่ชีเองค่ะ จิตใจที่ไม่หลุดพ้นจากความคิดกิเลสต่างๆ จึงเป็นอกุศลจิต หมายเหตุในทุกข้อทุกองค์ธรรมของเรื่องจิตใจให้ท่านมีสติ ฝึกพิจารณาความเป็นไตรลักษณ์ของจิตใจ และถ้าเป็นไตรลักษณ์จริงก็ให้ยอมรับความจริงอย่างลึกซึ้งและจริงใจ พร้อมกับสอนและตักเตือนตนเองอยู่เสมอว่า จะมีสติไม่คิดด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่าจิตใจนี้เป็นของเรา จิตใจนี้เป็นเรา หรือเป็นไปตามที่เราปรารถนาตลอดไป หรือคงอยู่อย่างเดิม หรือคงอยู่กับเราตลอดไป และจะมีความเพียรฝึกฝนตนไม่ให้มีอกุศลจิตเกิดขึ้น แต่ให้มีกุศลจิตเกิดขึ้นในจิตใจอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันการเสื่อมหายไปของจิตใจที่เป็นกุศลเท่าที่จะทำได้ กุศลและอกุศล ผู้เขียนได้ระบุผู้เขียนนี่ไม่ใช่ตัวแม่ชีนะคะ คืออาจารย์หมอเอกชัยจุลจาริตค่ะ จิตใจแบบไหนเป็นกุศลและจิตใจแบบไหนเป็นอกุศลจิต ในทุกข้อของการพิจารณาธรรม เพื่อให้ท่านมีข้อมูลใช้สำหรับประกอบเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องว่า จิตใจของท่านกำลังเป็นกุศลหรืออกุศลอยู่ ในการศึกษาและฝึกปฏิบัติธรรม ให้ท่านพยายามโยงใยกับกระบวนการทางจิตใจที่เป็นกิเลส คือให้ให้โยงไปหาปฏิจจสมุปบาท และโอวาทปาติโมกข์อยู่เสมอๆ เพราะจะทำให้ท่านเข้าใจธรรมต่างๆได้ง่ายและตรงประเด็น ชัดไปค่ะ คืออะไรเกิดขึ้นเนี่ย ต้องโยงเข้าไปหาปฏิจจสมุปบาท คือมันมันมีผัสสะเนี่ย มันก็จะเกิดเวทนาขึ้นมาแล้วตัณหาจะเกิดขึ้นมาทันทีเลย เมื่อตัณหาเกิดอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเกิด ภพชาติ คือภพคือที่เกิดแดนเกิด ก็จะทำให้ก่อเกิดการเกิดคือชาติขึ้นมา อกุศลจิตเกิดจากการมีความหลง มีอวิชชา จึงเกิดจากการคิดด้วยกิเลส คิดด้วยความโลภและความโกรธ เป็นผลให้เกิดความทะยานอยาก ความยึดมั่นถือมั่น และความทุกข์ที่เกิดขึ้นขณะที่มีกระบวนการทางจิตใจที่ประกอบไปด้วยกิเลส กุศลจิตเกิดจากการมีและใช้สติปัญญาทางธรรม คือใช้วิชาในการบริหารจิตใจ ทำให้มีสติ มีสมาธิ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดด้วยกิเลส ไม่ซึมเศร้า คงคิดและทำอยู่แต่กุศล เป็นผลให้จิตใจมีความบริสุทธิ์ ผ่องใส ไม่มีความทุกข์ หลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเองอ่ะ และเป็นเรื่องที่ตรงกับโอวาทปาติโมกข์ องค์ที่สามเลยคือ ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง องค์ที่หก แล้วก็สัจจิตตปริโยทปนัง การทำจิตให้ขาวรอบ เป็นองค์ธรรมที่สาม ก็จะมีขึ้นต้นก็จะมีธรรมอยู่สามอย่าง แล้วก็จะขยายความไปเป็นธรรมหกอย่างค่ะ ในโอวาทปาติโมกข์ ท่านจะสังเกตได้ว่าเมื่อสรุปหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนใดก็จะอยู่เนื้อหาของโอวาทปาติโมกข์ คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดย ประกอบด้วย การละอกุศล คือการละทำละการทำความชั่วทั้งหลายทั้งปวง และก็ การทำกุศล การทำความดีทั้งหลายทั้งปวง และการทำจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส การจะปฏิบัติธรรมตามโอวาทปาติโมกข์ได้อย่างสมบูรณ์นั้น ท่านต้องแยกแยะว่าอะไรคืออกุศล อะไรคือกุศล จึงจะสามารถรู้เห็นและควบคุมความคิดให้เป็นไปตามโอวาทปาติโมกข์ได้ ซึ่งเป็นทางสายกลางของชีวิต การปฏิบัติงานและการดำเนินชีวิตด้วยกุศลจิตย่อมมีคุณค่ามาก ในชีวิตประจำวันท่านควรฝึกพิจารณาจิตใจตนเองอยู่เสมอๆตามหัวข้อต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้ว ว่าจิตใจแบบไหนเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล จนทำให้เข้าใจแจ้งชัดตามความจริงอย่างลึกซึ้ง มั่นคงและจริงจัง พิจารณาความเป็นไตรลักษณ์ของจิตใจว่า ไม่สมควรเลยที่จะไปยึดมั่นถือมั่นตามความคิดที่เป็นกิเลส ว่าจิตใจจิตใจนี้คือประกอบไปด้วยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นี้เป็นของเรา หรือเป็นเรา หรือเป็นไปตามที่เราปรารถนา หรือคงอยู่กับเราตลอดไป ถ้าเราไม่ยึด เราก็จะพ้นจากความทุกข์ จิตใจที่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ไม่มีความทะยานอยาก ไม่มีทุกข์ เพราะมีสติไม่คิดด้วยกิเลส เป็นภาวะของจิตใจที่ประเสริฐและมีคุณค่ามาก ท่านควรจะฝึกให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่องจนเป็นนิสัย หัวข้อในการพิจารณาจิตและความเป็นไตรลักษณ์มีดังนี้ จิตที่เป็นกุศล คือจิตที่ไม่คิดด้วยกิเลส จิตผ่องใส จิตสงบ จิตมีสมาธิ จิตมีวิชา จิตตั้งมั่น มีทั้งสติและสมาธิ จิตหลุดพ้นจากกิเลส จิตที่เป็นอกุศลคือจิตที่คิดด้วยกิเลส จิตหดหู่ จิตฟุ้งซ่าน จิตไม่มีสมาธิ จิตไม่มีวิชา จิตไม่ตั้งมั่น คือไม่มีทั้งสติและสมาธิ จิตไม่หลุดพ้นจากกิเลส สรุปให้ท่านพิจารณาจิตจนมีความรู้ในเรื่องของกุศลจิตที่ควรมี อกุศลจิตที่ควรละ ในความเป็นไตรลักษณ์ของจิต จึงไม่สมควรเลยที่จะยึดมั่นถือมั่นด้วยความคิดที่เป็นกิเลสอีกต่อไป วันนี้คือมันจำเป็นนะคะ แม่ชีไม่อยากครึ่งครึ่งกลางๆว่าเฮ้ย เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อหรืออะไรเงี้ย มันขาดตอนแล้วมันทำให้การศึกษาไม่ต่อเนื่อง อันนี้มันเป็นความคิดในส่วนตัวของแม่ชีเอง คือว่าแม่ชีเนี่ยถ้าเรียนอะไรครึ่งครึ่งกลางๆแล้วเกิดกระหายใคร่รู้เนี่ย บางครั้งมันก็จะเบื่อในการรอคอย อย่างตอนเด็กๆอ่ะ อ่านหนังสืออยู่ จนตีสามตีสี่หรือจนสว่าง หรือจนจบเล่ม หนังสือของโกเล้ง <laughs> มังกรหยกนะคะ ผู้กล้าหาญคะนองนะคะ อะไรประมาณอย่างนี้ อ่านอยู่จนดึกจนดื่น มันติดจริงๆค่ะ วางไม่ลง แต่ตอนนี้เราลองมาฝึกใหม่ได้ไหมคะ ติดการปฏิบัติธรรมไปก่อน ยึดมั่นถือมั่นการปฏิบัติธรรมไปก่อน แล้วเสร็จแล้วพอรู้แจ้งเห็นแจ้งความยึดมั่นถือมั่นนั้นจะคลายตัวลงไปเอง สำหรับวันนี้ เบียดเบียนเวลาหรือรบกวนเวลาของ เอ่อเพื่อน ญาติธรรม พอสมควร แต่ ถือว่าด้วยความหวังดีปรารถนาดีนะคะ เพราะว่า มันตั้งใจอย่างเหลือเกินเหลือเกินที่จะให้จบเป็นเรื่องๆไป เพราะ ถ้าไม่จบเป็นเรื่องๆไปเนี่ย มันจะติดค้าง มันจะเกิดความ เบื่อหน่ายและย่อหย่อน นี่เตือนตัวเองด้วยค่ะ ไม่ใช่เตือนเพื่อนๆหรอก เตือนตัวเองเพราะ เป็นคนขี้เกียจ เป็นคนรักสนุก เป็นคนรักสบาย เป็นคนรักสวยรักงาม เป็นคนมักโกรธ สิ่งไม่ดีต่างๆนี่พอกเข้ามาในตัวหมดเลย แต่ รู้เห็นแล้วว่า วิบากต่างๆที่เผชิญอยู่นั้น เกิดจากสิ่งไม่ดี ไม่ว่าจะทำด้วยอดีตหรือปัจจุบัน เพราะฉะนั้นปรุงแต่งอนาคตของตนเองด้วยธรรมะ ด้วยการ ปล่อยวาง เพื่อให้อนาคต ไม่ผูกพันไม่หมกมุ่น และไม่เกิดอุปทานยึดติดที่จะเกิดภพเกิดชาติอีก ดีกว่าค่ะ สำหรับวันนี้คุยกันเรื่องธรรมะขอ ยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอได้รับความสุขสวัสดีโดยทั่วหน้ากัน จากแม่ชีอุเทนีค่ะ สวัสดีค่ะ